วิทยุเป็นสื่อที่ให้ทั้งสาระและบันเทิง อยู่คู่กับเรามาอย่างยาวนาน และเชื่อมั่นว่าวิทยุกระจายเสียงจะยังคงอยู่กับสังคมไปอีกตลอดกาลนะคะ เพียงแต่ผู้บริหารและผู้รับผิดชอบรายการ จะต้องปรับตัวให้เข้ากับภูมิทัศน์ของสื่อในปัจจุบัน และเพิ่มสื่อออนไลน์คู่ขนานกันไป วิทยุรัฐสภาก็เช่นเดียวกันค่ะ มีการปรับตัวทั้งสื่อหลักและสื่อออนไลน์ควบคู่กัน เพื่อประโยชน์สำหรับผู้รับฟังนะคะ ในโอกาส เก้าสิบสอง ปีวันวิทยุกระจายเสียงไทย ขอถือโอกาสนี้ให้กำลังใจท่านผู้บริหาร ผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการวิทยุ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานวิทยุกระจายเสียงไทย และพัฒนาวงการวิทยุให้อยู่คู่สังคมไทยตลอดกาลค่ะ